สวัสดีทุกคนวันนี้นะเราจะมาทำภารกิจเปลี่ยนสีชิงช้า เห็นชิงช้าไหม โดยการที่เราเอาสีพ่นนะคือเราจะไม่ทานะเว้ยเราจะใช้สีนี่หนึ่งสอง เก้าใช่ไหมเรามีเก้าอันชิงช้านี้เราเล่นตั้งแต่เด็กๆแล้วแต่ว่าเนื่องจากมันเป็นโครงเหล็กมันยังใช้ได้อยู่คือเหล็กอะนะมันไม่ได้แบบย่อยสลายเหมือนใบไม้นะ มันก็ยังใช้ได้ดีถ้าใครมีที่บริจาคนะก็ Comment ได้เลยพร้อมแต่ว่าขออย่างหนึ่งมาขนไปเองแล้วกันที่บ้านไม่มีรถกระบะนะ ไปเริ่มเลย อันนี้นะก็จะเป็นสีแรกเราใช้สีฟ้าตอนแรกเราต้องเขย่ามันก่อนนะ คือสีมันค่อนข้างเก่าเราไม่รู้มันจะออกไหมนี่เฮ้ยได้อยู่ เวลาเราพ่นใช่ปะมันก็จะไม่ได้เหมือนใหม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเราก็จะทำให้ตรงนี้เป็นสีฟ้าซึ่งมันก็เนียนอยู่นะเว้ย นี่เก็บรายละเอียดเก็บรายละเอียดนี่นี่ แม่เป็นไง เหมือนใหม่เลยว่ะ เฮ้ย ได้อยู่ทุกคน เอาอ้า เลอะมือ โอ๊ย เลอะเสื้อเลอะเสื้อเลอะหมดเลย คือถ้ามันพ่นเว้ยอย่าไปจับเว้ยมันเลอะนะทุกคนคงรู้อยู่แล้วแหละแต่มี เก็บรายละเอียด สวยงามมาก คือมันเหมือนใหม่เลยเว้ยพอเราพ่นเว้ย ขอตัวไปพ่นก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง อันนี้ฝีมือพี่มี่นะทุกคน ได้เอาสีเขียวมาทับสีฟ้าไปนี่นี่เนียนๆหน่อยสิ เอาเอาตรงที่ยังไม่ได้พ่นเออเออเขย่าเรื่องสีมัน เนี่ยดูดูหยดเลือดหยดเลือดเออปุ่ม พี่มี่ไหน
เนี่ย
เกิดการฆาตกรรมขึ้นนะ
เกิดการฆาตกรรมขึ้นนะ
Two hours later.
คือตอนนี้เราได้พ่นเกือบเกือบทั้งอันแล้ว ก็จะเป็นสีแบบตามตามมีตามเกิด สวยอยู่นะใครว่าไม่สวยใช่ไหมใครอยากได้ comment เลยนะ comment เลยนะ คือเราไม่ว่าถ้าจะเอาไปทำสีต่อได้นี่เดี๋ยวให้ดูให้ดูชัดๆ มีแบบพาสเทล เมื่อกี้นะก็เป็นผลงานของเรานะที่เราทำพร้อมส่งให้กับคนที่อยากได้นะหรือคนที่เอาไปใช้ประโยชน์ตามสถานเลี้ยงเด็กอะไรก็ตามแต่ว่าซึ่งตอนนี้มันก็โควิดก็จะเก็บไว้ให้ก่อนก็แล้วกันถ้าใครอยากได้ก็ comment เลยพร้อมส่งจริงๆ คือ comment แล้วก็ใส่ contact ไว้แล้วกันแล้วเดี๋ยวเราจะติดต่อกลับไปผลงานสวยมากเลยดูนี่นี่อีกคือสีแบบ นี่นี่เหมือนไหม ก็ไม่เบื่อหรอกแต่ว่าก็ทำเต็มที่นะทุกคนไปละบ๊ายบาย